สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธี โหลดเกม ดราก้อนเนส นะครับแป๊บนึง โอเคครับคลิปนี้เป็นสำหรับเพื่อนผมนะเพื่อนผมมันอยากเล่นเกม ดราก้อนเนส แต่ว่ามันโหลดไม่เป็นนะครับ เอ้ย อันนี้จะกดออกเออใช่ลืมเซฟ เริ่มแรกให้เข้าไปที่ Google นะครับ รอฉันรอเธออยู่ กด ดราก้อนเนส นะครับ คำว่า ดราก้อนเนส เอ้ยผิดเออถูกนี่วะ นี่ ดราก้อนเนส ครับ เข้าไป คิดว่าผมมันกดไม่ค่อยติดนะครับอย่าถือสาเลยครับ ดาวน์โหลดเกมครับ เอ้ยช่วย เออคือว่า ถ้าคุณมีโปรแกรมตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ครับ U T O R R E N T ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับตัวนี้ถ้าคุณมีโปรแกรมตัวนี้ ให้คุณกดดาวน์โหลดอย่างนี้ครับกดดาวน์โหลดปุ๊บไปเลย ชูแวบเอาเฮ้ย นี่นะครับ หนึ่งอัปเดตยัง ขนาดสามอ๋ออันนี้รุ่นเก่าอยู่ เนี่ยให้ให้คุณกดไป จื้อหาย เนี่ย แล้วผมมีอยู่แล้วผมก็เลยไม่เอานะครับ เอาละครับ แล้วมันก็จะเป็นขึ้นอย่างนี้นะครับเอาหาย เออ เก็บไปก่อน นี่ครับให้คุณกดโอเคกดต่อครับ เนี่ยแฟ้ม ดราก้อนเนส เห็นไหมครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับแฟ้ม ดราก้อนเนส นี่ฮะกด นี่ครับกดเปิด มาแล้วครับ กดต่อไปครับ ต่อไปนี่ครับ มันจะเป็นไฟล์ให้เราติดตั้งนี่ครับ ได้ C A S I A อะไรนะให้เรากดเล็งดูกันนะครับแล้วกดติดตั้งแต่ผมมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องนะ แต่คุณคุณต้องจำให้ได้นะครับคุณอย่าเผลอกดเลยนะครับ ถ้าคุณจำไม่ได้มันก็จะไอ้นี่ครับ มันเวลาอัปเดตมันจะทำไม่ได้ แล้วเสร็จแล้วก็ หนึ่งอันนี้เมลรุ่นเก่าอยู่ เออไม่ใช่นี่วะ เอา นี่ครับ ดาวน์โหลดเกมแต่ไม่ใช่ดาวน์โหลดอันเดิมนะครับ ให้คุณดาวน์โหลดไอ้สี่อันนี้ครับ เอ้ย ไหนวะ สามอันนี้ครับ นี่ครับ หนึ่ง อันนี้หนึ่งครับ อันนี้หนึ่ง อันนี้สองครับ อันนี้สามครับ อันสี่มันยังใช้ไม่ได้ไม่รู้สงสัยมันยังอัปเดตไม่เสร็จครับ แล้วอัปเดตเสร็จเขาใช้ได้ อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สามนะครับ พอคุณกดดาวน์โหลดมาปึ๊บ ให้เข้าไฟล์ ดราก้อนเนส ของคุณ นี่ครับ เข้าไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดมาไออันที่หนึ่งสองสามนะครับ แต่ผมมีสี่อันเพราะผมโหลดซ้ำมาอันหนึ่ง อย่าคิดมากครับ คนโหลดซ้ำก็ เนี่ยโหลดซ้ำมาอันหนึ่งนะวะ ไหนว่าไหนวะ เนี่ยให้คุณจับมาใส่อะอย่างนี้ครับ ปุ๊บ แล้วกด Open เปิด มันก็จะมี แต่ว่าของผมมีอยู่แล้วครับ ผมก็เลยไม่ต้องใช้อะ แค่นี้ทำง่ายๆ ซึ่งผมมีอยู่แล้วผมก็เลยไม่ต้องใช้อะ จบ แต่ถ้าคุณโหลดมาโดยไม่ที่ที่จะไม่โหลดแพ็กอันนั้น มันก็จะโหลดเกม ดราก้อนเนส ไม่สำเร็จ นี่คือเกม ดราก้อนเนส ผม แล้วคอมผมมันเป็นอะไรไม่รู้ มันกด เปิดยังไม่ค่อยได้อะ มันยังเป็นขึ้นรูปอย่างนี้อยู่ครับ อย่าคิดมาก หรือบางคนถึงโหลด ดราก้อนเนส ไปแล้ว มันจะมีตัวให้จะลบ ดราก้อนเนส หรือไม่ คุณก็กดไม่ฮะ คุณเข้าไปแฟ้มที่คุณดาวน์โหลดเนี่ยครับ ตรงเนี้ยครับ แล้วคุณก็ดึงดาร์กดเนี่ยครับ คลิกขวา เห็นตัวนี้ไหมครับ เนี่ย แล้วคุณก็กดปุ่มหน้าจอ เกม ดราก้อนเนส มันจะขึ้นหน้าจอคุณให้ แค่บางเครื่องนะครับ เพราะบางเครื่องมันจะส่งตัวตัวลบเกม ดราก้อนเนส มาอยู่ในเนี้ย ถ้าคุณกดผิดนี่คุณต้องโหลดใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะสวยครับ เหมือนคอมเครื่องเก่าผมครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ